ขั้นตอนการทำถังขยะเปียกลดโลกร้อนเทศบาลตำบลโกรกแก้วกองสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อม
นะครับพอเราขุดขุดหลุมได้ ประมาณสามส่วนสี่ของถังถังขยะที่เราเตรียมไว้นะครับซึ่งถังขยะเราก็เจาะรูไว้เรียบร้อยเพื่อให้ อ่า เศษขยะนะครับแล้วก็จุลินทรีย์หรือไส้เดือนนะครับ สามารถเข้าไปย่อยสลายพืชผักนะครับ ที่เราเราเทไว้ในนี้นะครับ ก็พอได้หลุมนะครับ เราก็ วางถังขยะ นะครับ ที่เราเตรียมไว้ลงไป นะครับ ครับให้ให้ให้ได้ระดับ หลังจากนั้นก็ กบครับด้านข้าง นะครับกบด้านข้างให้ให้แน่นหลังจากนั้นเราก็เป็นเศษอาหารนะครับเศษอาหารที่สามารถย่อยสลายได้ที่จากครัวเรือนอาหารที่เรา เหลือเหลือกินนะครับ ส่วนที่เป็นพลาสติกนะครับ หรือที่เป็นวัสดุอื่นที่ไม่สามารถย่อยสลายได้เราก็ นำออกก่อนนะครับ แล้วก็เทใส่ไว้ในหลุม พอเทเสร็จ แล้วก็ปิดฝา นะครับ ปิดฝา ให้ให้แน่นนะครับ เพื่อกัน พวกแมลงวันพวกน้ำอะไรลงไป หลังจากนั้น วันต่อไปนะครับ เราก็นำเศษขยะที่ ที่เหลือมามาเทจนจนเต็ม แล้วเรากระบวนการย่อยสลายก็คือจุลินทรีย์แล้วก็หรือไส้เดือนนะครับย่อยสลายเสร็จพอเต็มนะครับพอเต็มถังนี้ เราก็สามารถดึงนะครับ ดึงถัง พลาสติกด้านนอกเนี่ยขึ้นมาจากหลุมแล้วก็ ไปเปิดหลุมต่อไปนะครับ นี่คือกระบวนการของการ กำจัดขยะเปียกในครัวเรือน